สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้ผมจักรินรถมือสองครับ ขออัปเดตนะครับผมทำสีขามกนะครับเพิ่งเสร็จนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับกับ อ่ารถมือสองนะครับผมคันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม ตั้งราคาไว้ที่หกหมื่นเก้าเกียร์ออโต้นะครับผมอันนี้ผมทำสีเองนะครับผมช่างจำเป็นนะครับพี่น้องนะฮะ งานไม่สวยงานไม่เนียนก็อย่าว่ากันเด้อนะครับผม เพราะผม ไม่ได้ใช่ช่างสีนะผมทำ พอให้มันดูดีขึ้นมาแบบขับพอที่แบบ ไม่น่าเกลียด <laughs> อันนี้ทำเองนะครับผมก็ ฝากไปด้วยนะครับผมกับจักรินอันนี้ตะเข็บเดิมนะครับผมตะเข็บเดิมมากนะครับ ฝากด้วยนะครับผมกับจักรินรถมือสองครับผมตะเข็บเดิมทุกบานเลยนะครับ นะครับตะเข็บเดิม ผมตั้งราคาไว้ที่หกหมื่นเก้านะครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศนะครับกับยามเย็นนะครับผม นี่นะครับผมเป็นรถปีสองพันสิบสามนะครับผมคันนี้ อ่าเกียร์ออโต้ ปีห้าหกเด้อพี่น้องเดี๋ยวน่าจะจดสิบสองหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเป็นการพูดผิดเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าผม อ่าสิบสองครับผม อ่าคันนี้สองพันสิบสองจดปีห้าหกครับคันนี้ นะครับ กาใช้กาประมาณสี่ร้อยนะพ่นนะครับผมนะ ไม่มีกาไม่มีเงินซื้อกาเจ็ดแปดพันหลักหมื่นเหมือนเขานะครับผมถ้าถ้าใช้กาแบบยี่ห้อดีๆก็อาจจะได้สวยกว่านี้อีกนะครับผม สีมันจะแตกดีกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวนี้อาจจะยังไม่เนียนเท่าไหร่เพราะว่า ผมใช้การาคาถูกนะครับมาพ่นนะครับผม สีก็อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ก็ดีกว่า ขี่เขียวเหลืองอยู่มั้งผมว่า <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่างรถมือสองนะครับจักรินนะครับผมศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ผมอยู่ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ไม่ต้องมาจำสักบาทนะครับเราก็ส่งนะครับผมคันนี้หกหมื่นเก้าครับผม เหลือคันเดียวนะครับพี่น้องครับผมเหลือคันเดียวนะครับ ก็เป็นงานทำเองนะครับผม สวยไม่สวยก็อย่าว่าจักรินเด้อนะครับผม หกหมื่นเก้านี่นะครับผมเห็นไหมความสวยพี่น้อง มียางกันฝุ่นทุกประตูเลยนะครับผม ครับ ครับ ก็มีนะครับผมยางกันฝุ่น ยามเย็นครับผมนะครับวันนี้ก็อากาศดีดีฝนไม่ตกนะครับผมถ้าฝนตกเนี่ยโอ้หนักเลยผม อ่า ครับก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะครับผม ถ้าหากสนใจก็ทักมาหกหมื่นเก้าบวกค่าส่งสามพันก็แล้วกันครับผมอันนี้ขายถูกกว่าทุกทุกเจ้าแล้วนะครับ ถ้าเจ้าถ้าถ้าจ้างช่างอื่นทำสีนี่ ขายราคานี้ไม่ได้นะพี่น้อง ต้องมีเจ็ดหมื่นเก้าแปดหมื่นเก้าเท่านั้นนะครับผม <laughs> เพราะว่าอันนี้ผมทำเองผมก็เลยเจ็ดหมื่นเก้าแปดหมื่นเก้าบางคันไม่มีสเกิร์ตให้นะ อันนี้ผมมีให้นะครับผม <laughs> ผมมีให้ กำไรไม่มีพี่น้องมีอยู่แต่มันน้อยครับผมนะแต่ก่อนทำแท็กซี่ขายนี่มีแต่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามนู่นนะครับผมไม่มีนะครับ ราคานี้ นี่รถมันปลดเยอะก็ ก็คันสี่หมื่นห้าขายไปแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ท่านใดที่ ยัง ไม่มีรถใช้ก็แนะนำนะครับผมคันนี้นะครับผมกับจักรินรถมือสองครับ อยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกครับ ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ พรุ่งนี้ก็อาจจะเก็บงาน อ่าแล้วก็จะไปฉายหนังก่อนนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับจักรินรถมือสองครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์กับจักรินนะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมกับทุ่งนาสวยๆวันนี้นะครับผม นะครับ ก็เหลืออยู่คันเดียวนะครับหกหมื่นเก้านะพี่น้องนะ อะไรสนใจก็มาได้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกครับศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหก ขออีกครั้งหนึ่งครับผมหก พูดผิดศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ อ่าในวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ